ครับ ท่านประธานครับขอถามหน่อยวันนี้การตั้งศูนย์ Data Center ในพื้นที่แห่งนี้ทำไมเราถึงเลือกเป็นพื้นที่ EEC ก่อนครับเพราะว่าเราก็น่าจะมีศักยภาพในการลงทุนในหลายพื้นที่ครับแต่ว่าเราเลือกจุดนี้ก่อนตั้งต้นครับ
ครับ คำถามนี้น่าสนใจมากครับ คืออยาก เกริ่นนำนิดนึงนะครับว่า บริษัท EEC Global Cloud ของเราเนี่ย
ครับ
เป็นการลงทุนของคนไทยล้วนๆเลย นะครับ กลุ่มคนไทยเหล่านี้นะครับเขาก็มองในเชิงเศรษฐกิจมาโดยตลอด เราเห็นการเติบโตเศรษฐกิจของประเทศไทยเรา นะครับ อาจจะซบเซาช่วงหนึ่ง แล้วก็อีกช่วงหนึ่งเราจะเห็นว่าต่างประเทศเนี่ยหลายๆประเทศเนี่ยก็มีการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ พอมีการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจนะครับที่ดี หมายถึงว่าอะไรครับสังคมไทยมันดีขึ้นนะครับเรามองกันอย่างนี้ก่อนนะครับทีนี้เราก็เห็นว่าในระหว่างประเทศไม่ว่ามาเลเซียเวียดนามต่างๆเนี่ยเขามีเขตเศรษฐกิจพิเศษ นะครับ เราเช่นกันครับเมื่อ 4-5 ปีที่ผ่านมาก็มีการตั้งนะครับเป็นพื้นที่พัฒนาพิเศษขึ้นมานะครับคือ EEC ขึ้นมาเราก็มองตรงนี้เช่นกันนะครับว่า รัฐบาลมีการเชิญเอกชนมาลงทุนเยอะแยะเลย
ครับ
นะครับไม่ว่าทางบกน้ำอากาศใช่ไหมครับสนามบินนะครับรถไฟความเร็วสูงทุกอย่างเลย
ครับ
นะท่าเรืออีกนะครับ แสดงว่าจุดนี้จะเป็นจุดที่สำคัญอย่างยิ่งที่รัฐบาลใช้เป็นโครงการนำร่อง หลังจาก Eastern Seaboard เรามองตรงนี้ก่อนนะครับพอเรามองอย่างนี้แล้วเนี่ยเราเห็นศักยภาพเลยว่าตรงนี้ใครจะมานะครับมันจะมาอยู่2แบบ แบบที่1คือต่างชาติเนี่ย นะครับเราเชื้อเชิญเข้ามาลงทุนแน่นอน นะครับ ในไทยเราก็เช่นกันนะครับนักลงทุนไทยก็มองเป้าหมายตรงนี้ EEC เช่นกัน
อืม
นะครับทีนี้เพียงแต่ว่าในพื้นที่ EEC เนี่ย อุตสาหกรรมหลักๆที่เขาเรียกว่า New S Curve ไม่ว่าเรื่องหุ่นยนต์ใช่ไหมครับการบินโลจิสติกการแพทย์ครบวงจรหรืออื่นๆเนี่ย
ครับ
เป็นอุตสาหกรรมแบบใหม่เลย ซึ่งใช้อะไรครับใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม นะครับ อันนี้คือจุดที่ 1ประเด็นที่2ครับเราได้มีโอกาสนะครับฟังทางท่านดร.คณิตแสงสุพรรณ
ครับ
นะครับท่านเป็นเลขาธิการของ EEC ท่านได้พูดถึงวิสัยทัศน์มุมมองความต้องการต่างๆเหมือนกับระดมให้เอกชนเข้ามาช่วยกันซิ
ครับ
ทำให้ประเทศไทยเราดีขึ้นได้อย่างไรนะครับตรงนี้นะครับเราก็ได้แนวคิดไอเดียจากท่านว่า ถ้าเกิดกรณีมีการ พัฒนาอุตสาหกรรมในพื้นที่นี้ขนาดใหญ่ใช่ไหมครับ EEC สิ่งหนึ่ง จะต้องมีมากมายแน่นอนคือเรื่อง Data เรื่องข้อมูล อุตสาหกรรมต่างมากมายมหาศาลเอกชนหรือแม้กระทั่งส่วนราชการประชาชนมีการใช้มากมายแน่นอน
อืม ครับ
นะครับแต่ในจุดที่เป็น EEC จริงๆโดยเฉพาะจุดที่ นะครับตรงบ้านฉางเนี่ยนะครับเรามองแล้วว่าเป็นจุดที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับเราจึงมีการพูดคุยกันว่าเอ๊ะถ้าเราอยากเป็นส่วนหนึ่งล่ะนะครับเราก็มีการปรึกษาทาง EEC ว่าถ้าเราอยากมาเป็นส่วนหนึ่งของตรงนี้นะครับทาง EEC เขาสนับสนุนอยู่แล้วครับ
อืม
ไม่ว่าเอกชนส่วนใดก็ตาม
ครับ
เพราะเขาอยากให้ประเทศพัฒนาเราก็เลยขอเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาตรงนี้ แล้วก็อีกจุดหนึ่งครับที่เราได้ยินได้ฟังทางดร.คณิตได้กล่าวถึงก็คือเรื่อง Data Lake คือข้อมูล ทั้งภาครัฐภาคเอกชนที่จะมารวมกัน นะครับรวมกันอยู่เฉยๆไม่มีค่าครับมันจะมีการวิเคราะห์ออกไปอีกเพื่อให้เกิดประโยชน์กับเอกชนและทางราชการ
ครับ
กับประชาชน
อืม
เราเห็นภาพรวมหลายๆอย่างนะครับช่วยประเทศได้นะครับและจุดนี้เป็นจุดที่จะมีอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ มีการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมมันจะสอดรับกับเรื่อง Data Center พอดี
อืม
เราจึงมีการสรุปกันและพูดคุยกันว่าเราจะมาลงตรงจุดนี้นะครับเป็นจุดเริ่มต้นครับผม
ครับ อืมนะครับถ้าเรามองอย่างเงี้ยครับในประเทศไทยมีศูนย์ Data Center ของเอกชนเชื่อว่าก็มีอยู่ในเวลานี้ครับของเราเนี่ยจะมีความได้เปรียบหรือความพิเศษยังไงเนื่องจากว่าเราเลือกแล้วว่า EEC เนี่ยน่าจะเป็นพื้นที่ที่เป็นยุทธศาสตร์แล้วก็ทางสกพอก็น่าจะมีการประสานให้เราได้ข้อมูลจากตัวแปรหลายๆตัวแปรได้มากและก็เร็วด้วยครับมีความได้เปรียบยังไง
ครับ ถ้าถามว่า Data Center ในไทยมีมากไหมมีมากพอสมควร
ครับ
นะครับทั้งต่างชาติก็มีนะครับและของในหน่วยงานต่างๆก็มีเช่นกันนะครับ ในส่วนของเรานั้น ถ้าถามว่าเราได้เปรียบเขาอย่างไรก็ตามนะครับ ในจุดเริ่มต้นเนี่ยเราไม่ได้มองในเชิงธุรกิจ 100% นะครับเรามองเชิงคิดว่าเราจะมาเหมือนกับมาเป็นส่วนหนึ่งมา support การพัฒนาประเทศ นะครับเพราะฉะนั้นการแข่งขันเนี่ยเราไม่ได้เป็นมองเป็นเป้าหมายแรก
อืม
เรามองการมาส่งเสริมมาการ support มากกว่านะครับส่วน Data Center อื่นๆนั้นนะครับเรามีการพูดคุยอาจจะมาเป็นเหมือนกับมาเป็น
Partner กัน
partner กันได้
ครับ
นะครับมาพูดคุยกันได้
อืม
เราไม่ได้เน้นการแข่งขันแต่เราเน้นการบริการนะครับในพื้นที่รวมถึง ไม่ได้มองแค่ธุรกิจมองถึงการพัฒนาคนด้วย
อืม
อันนี้เป็นจุดสำคัญ
ครับ
นะครับ
อืมนะครับผมเห็นธุรกิจ Data Center Cloud ธุรกิจสารสนเทศในยุคนี้นะฮะเป็นธุรกิจที่โตสูงมากนะครับอันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งไหมครับที่ว่าเราไม่จำเป็นต้องแข่งขันกันเพราะว่า เค้กในอนาคตมันก้อนใหญ่มากพอเราควรมาร่วมมือกัน
ครับอันนี้เป็นประเด็นหลักเลยครับ ส่วนหนึ่งเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าไม่ว่าหน่วย เอกชนอุตสาหกรรมราชการแม้กระทั่งประชาชนทั่วไปเดี๋ยวนี้เราเข้าถึงเทคโนโลยีและนวัตกรรมทั้งสิ้นเลย
อืม ครับ ครับ
นะครับมันเหมือนกับมันเป็นการเปลี่ยนแปลงของโลกเลยฮะครั้งใหญ่นะครับและทีเนี้ย
ครับ อืม
Data ต่างๆนี่จะมหาศาลแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นประเด็นหลักหนึ่งก็คือที่เรามองเห็นว่าอย่างไรก็ตามการเกิด Data Center ตรงนี้นะครับจะสามารถคงอยู่ได้และให้บริการทั้งนะครับภาครัฐเอกชนและก็ประชาชนได้เป็นอย่างดีครับผม
อืมนะครับ วันนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับอยากให้ท่านประธานได้เล่าให้ฟังว่า มีการร่วมทุนกับใครไหมในการลงทุนครั้งนี้และมูลค่าในการลงทุนสำหรับเฟสแรกเนี่ยครับ ถึงเฟสสุดท้ายมันจะใช้ทุนประมาณเท่าไหร่แล้วก็เริ่มต้นงานได้เมื่อไหร่ครับ
ครับ ในการลงทุนครั้งนี้เหมือนที่ผมนำเรียนนะครับว่าเป็นการลงทุนของคนไทยล้วนๆเลย
อืม
นะครับโดยแท้จริงแล้วนะครับคนไทยเราก็จะมี นะครับมีพรรคพวกเพื่อนฝูงเป็นชาวต่างชาติเยอะมีคนสนใจเยอะครับ
ครับ ครับ
เพียงแต่ว่าเราอยากให้คนไทยมาบริหารคนไทยเป็นคนลงทุน เพราะฉะนั้นก็เลยมีการจับมือกันร่วมลงทุนประมาณในเฟสเริ่มต้นประมาณ850ล้านบาท
ครับ
นะครับ ในการจัดตั้งในพื้นที่บ้านฉางตรงนี้นะครับ ในอนาคตนะครับเราก็คงมีการส่วนหนึ่งนะครับก็คงจับมือกับ Data Center อื่น
อืม
แล้วก็นอกจากนี้นะครับในจุดนี้จะเป็นจุดเริ่มต้น ในเรื่อง Data ที่เราจะเก็บ ที่จะให้บริการจะมีการวิเคราะห์นะครับแล้วก็ให้บริการจนถึงประชาชน นะครับเพราะฉะนั้นพอเราประเมินแล้วเนี่ยนะครับถ้ามันเกิดแล้วมันเดินไปได้ด้วยดีนะครับซึ่งเราเชื่อมั่นว่ามันไปได้ด้วยดี
ครับ
นะครับเราก็มองในพื้นที่อื่นๆอีกนะครับเพราะตามที่เราติดตามข้อมูลข่าวสารมานะครับรัฐบาลก็คงจะมีแผนที่มีความชัดเจนในอนาคตนะครับว่าถ้า EEC นี่เป็นต้นแบบนะครับเป็น Eastern Economic Corridor ภาคตะวันออกใช่ไหมครับผมเชื่อแน่ว่านะครับ จะมีภาคใต้ นะครับเป็น SEC มีภาคเหนือเป็น NEC
อืม
แม้กระทั่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็เช่นกันเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะมีการขยายนะครับใช้ตัว Data Center ตรงนี้นะครับเป็นต้นแบบเพื่อจะเดินไปตามลำดับ แต่เป้าหมายยังคงเดิม
อืม
คือไม่ได้เน้นเชิงไม่ได้เน้นเชิง ธุรกิจอย่างเดียว
ครับ
เน้นเชิงพัฒนาประเทศให้บริการจนถึงประชาชนครับ
อืมนะครับคำถามสุดท้ายซึ่งยังไงก็น่าจะถามเพราะว่าก่อนที่จะเริ่มลงทุนกันก็ต้องคงต้องมีการพูดคุยกับทั้ง EEC แล้วก็ทาง partner เราที่มาร่วมทุนกันในครั้งนี้นะครับเราได้มีการประเมินไหมครับว่าถึงแม้ว่าเราจะทำศูนย์เรียนรู้หรือว่าเค้กมันจะใหญ่มากพอเนี่ยครับเราประเมินตัวเลขหลังจากกรกฎาคมนี้ เริ่มงานไปนะครับเริ่มงานไปสักไตรมาส 4 ของปี 65 นะครับหรือว่าต้นปี 66 เลยเนี่ยนะจะมีรายได้เข้ามาจากธุรกิจนี้เป็นยังไงบ้าง
คำถามนี้ตอบค่อนข้างจะยากครับยากครับเพราะว่า
ก็ยาก
ในจุดเริ่มต้น ในเชิงธุรกิจเนี่ยเขามีการวิเคราะห์แล้ว
<laughs> ครับ
นะครับมีการเหมือนกับวิเคราะห์เชิง business แล้วว่าการจัดตั้งมันเป็นไปได้ไหมให้บริการใครใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ผลตอบแทนจะกลับมาเท่าไหร่
อืม
นะครับแต่พอมีการวิเคราะห์แล้วเราคิดว่าขอตอบอย่างนี้แล้วกันว่ามันจะสามารถอยู่ได้
อืม
นะครับ เพราะมันมีกลุ่มเป้าหมายหลักอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเหมือนที่ผมนำเรียนก็คือในทั้งในภาคธุรกิจอุตสาหกรรมยุคใหม่ใช่ไหมครับจนถึงระบบราชการซึ่งกำลังมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เหมือนกัน
ครับ
นะครับและไล่เรียงไปจนถึง เล็กๆประชาชนของเรา
อืม
เราคิดแค่ว่าให้มันพออยู่ได้
ครับ
นะครับแล้วก็สามารถให้บริการและให้ทำให้เกิดเป็นจุดเล็กๆให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
ให้พอคุ้มทุนอย่างเงี้ย
ครับให้บริการได้แต่เราไม่ได้มองว่ามันจะกำไรมากมายมหาศาลเท่าไหร่
ครับ อืม
อันนั้นกลุ่มนักลงทุนเขาคุยกันเลยฮะเพราะครั้งนี้ต้องการที่จะมาสนองตอบต่อการเปลี่ยนแปลง
ครับ ครับ
นะครับเหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในพื้นที่ EEC ครับผม
ครับ หวังลูกค้ารายใหญ่สักกี่เจ้าลูกค้ารายย่อยกี่เจ้าเป็นสตาร์ทอัพสักกี่เจ้าครับที่คุยกัน
ลูกค้ารายใหญ่เรามีการมันอยู่ในช่วงการพูดคุยครับตอนนี้นะครับในช่วงนี้จนถึงกรกฎาคมเนี่ยเรามีการพูดคุยกับลูกค้ารายใหญ่ประมาณเกือบ10เจ้าแล้วนะครับมีการพูดคุยนะครับทั้งในไทยแล้วก็
อืมครับ ต่างชาติไหมฮะ อืม
ระหว่างประเทศนะครับส่วนหนึ่งครับผม
ครับ อืมนะครับก็แปลว่าเดี๋ยวยังมีเวลา
ต้องให้เวลามัน
เดี๋ยวมาติดตามกันใหม่
ครับ
<laughs> ครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตนะครับ